10 สุดยอดความลึกลับและน่าพิศวงที่สุดแห่งจักรวาล 1. ดาวแคระขาว เมื่อดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลขนาดดวงอาทิตย์หรือน้อยกว่า 1.4 เท่าของมวลดวงอาทิตย์เผาผลาญเชื้อเพลิงหมดไป ผิวนอกก็จะระเบิดและกระจายไปในอวกาศ ส่วนแกนกลางก็จะยุบตัวลงไปจนกลายเป็นดาวแคระขาว โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เปลือกของดาวแคระขาวซึ่งมีความหนาราว 50 กิโลเมตร และมีความคล้ายกับเพชร มันจึงถูกเรียกขานกันว่าเป็นเพชรในอวกาศ 2. ดาวแมกเนตา เป็นดาวนิวตรอนชนิดหนึ่ง โดยความลึกลับอันน่าพิศวงของมันก็คือ สนามแม่เหล็กของดาวแมกเนตาจะมีพลังงานที่สูงกว่าสนามแม่เหล็กของโลกหลายพันล้านเท่า และมันยังปล่อยรังสี X ออกมาทุกๆ 10 วินาที หรือในบางครั้งมันก็ยังสามารถปล่อยรังสีแกมมาออกมาได้อีกด้วย 3. กระจุกดาว ดาวฤกษ์ต่างๆในกาแล็กซี่ไม่ได้อยู่กันตามลำพัง หรืออยู่กันเป็นคู่ๆ หรืออยู่กันแค่ 3-4 ดวงเท่านั้น ทว่ายังมีดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กันจนเป็นกระจุกอีกด้วย โดยบางกลุ่มจะมีดาวฤกษ์ที่กระจุกตัวกันมากถึงหลายล้านดวง ถึงแม้ว่าดาวฤกษ์เหล่านี้จะถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน หรืออยู่ในบริเวณเดียวกันก็ตาม แต่ทำไมพวกมันจึงต้องอยู่รวมกันเป็นกระจุกเช่นนี้ด้วย ซึ่งคำถามนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้มาจนถึงทุกวันนี้ 4. พันซ่า ในปี 1999 นักดาราศาสตร์ตรวจพบรังสี X และรังสีแกมมาที่ปล่อยออกมาจากดาวนิวตรอน ซึ่งเชื่อกันในขณะนั้นว่ามันเป็นการระเบิดของนิวตรอนที่เรียกว่า starquake ที่มีลักษณะคล้ายกับแผ่นดินไหวบนโลก แต่จากการศึกษาของจอห์น มิดเดิลดิตและทีมงานทำให้พบว่ามันเกิดจากการหมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็ว และพวกเขาก็ยังพบอีกด้วยว่าเวลาการสั่นไหวในครั้งต่อไปของมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขนาดของการสั่นไหวครั้งก่อน 5. ซูเปอร์สตาร์ มันคือดาวนิวตรอนซึ่งเกิดจากดาวฤกษ์มวลมากที่ระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาแล้วเผาผลาญเชื้อเพลิงนิวเคลียร์จนหมดแล้วยุบตัวลง นิวตรอนเป็นดาวที่มีความหนาแน่นมากที่สุด และอัดแน่นไปด้วยนิวตรอนเกือบทั้งหมด โดยเนื้อดาวขนาด1ช้อนชาจะหนักถึง 1,000 ล้านตันบนโลก เมื่อปี 2005 นาซาตรวจพบนิวตรอน2ดวงชนกัน ทำให้เกิดการปล่อยรังสีแกมมาออกมาอย่างมหาศาล และมีความสว่างเท่ากับแสงของดวงอาทิตย์ถึง 100,000 ล้านล้านเท่า อีกทั้งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังเชื่อว่าการชนกันของดาวนิวตรอนจะกลายเป็นหลุมดำในที่สุด 6. ดาวอาราส นักดาราศาสตร์ค้นพบคลื่นวิทยุที่ส่งมาจากดาวปริศนาในกาแล็กซีทางช้างเผือก และจากการศึกษาดวงดาวต่างๆมากกว่า 800 ดวง ก็พบว่าดวงดาวมากมายเหล่านั้นไม่ใช่ต้นตอของคลื่นวิทยุปริศนาอย่างแน่นอน เพราะลักษณะของคลื่นวิทยุมีความแตกต่างกัน เหล่านักดาราศาสตร์ก็เรียกดาวปริศนานี้ว่าอาราสและเชื่อว่ามันอาจจะเป็นดาวนิวตรอนชนิดหนึ่ง ที่มีวิวัฒนาการแตกต่างไปจากดาวนิวตรอนและดาวแมกเนตา 7. ระบบดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกมักจะอยู่รวมกันอย่างเป็นระบบ โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งจะอยู่กันเป็นคู่ๆ ซึ่งนอกจากจะมีดาวฤกษ์อยู่รวมกันแล้ว ในปี 2005 ก็ได้มีการค้นพบดาวเคราะห์บริวารดวงแรกของดาวเคราะห์คู่ 8. ซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวาคือการระเบิดของดาวฤกษ์มวลมากที่หมดอายุขัย ซึ่งจะส่งพลังแสงพลังงานสูงสู่อวกาศ และยุบตัวลงเป็นหลุมดำ ซูเปอร์โนวามีความสว่างเจิดจ้าบนท้องฟ้าชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแม้แต่ในเวลากลางวัน 9. Solar flare บรรยากาศของดวงอาทิตย์ หรือโคโรนา มีอุณหภูมิสูงถึง 3.6 ล้านองศาฟาเรนไฮต์ พลังงานความร้อนที่สูงมากเช่นนี้ จะส่งพลังงานมหาศาลที่มีประจุไฟฟ้า ให้พุ่งออกจากดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วสูงที่เรียกกันว่า solar flare ซึ่งทำให้เกิดพายุสุริยะ และเมื่อใดที่พายุสุริยะเดินทางมาถึงชั้นบรรยากาศโลก มันก็จะสามารถทำลายระบบการสื่อสารและดาวเทียมของโลกได้ 10. หลุมดำ หลุมดำกำเนิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์มวลมากเมื่อสิ้นอายุขัย ความน่าพิศวงของหลุมดำนี้ก็คือ มันมีความหนาแน่นมาก จนกระทั่งไม่มีสิ่งใดๆจะหลุดรอดจากแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของมันได้ แม้กระทั่งแสง ปัจจุบันนักดาราศาสตร์พบหลักฐานว่าหลุมดำมีอยู่จริงและยังพบอีกว่า มีหลุมดำขนาดยักษ์ที่เรียกว่า Supermassive Black Hole ซึ่งมักจะอยู่บริเวณใจกลางของกาแล็กซีด้วย